ให้พี่ไปส่งไหม มีเบอร์บัญชีไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โอนความรักไปให้ อยากเป็นแฟนกันเอง
ตบมือ มาตบมือตามค่ะนักเรียน
ระวังเลยเดินกับลูกรักเธอแล้วนะสวยแล้วว่าทำไงดี ไม่รู้ต้องทำอย่างนั้นนะควรทำอย่างเนี้ยสวยแล้วเนี่ยทำไงดี อยากจะเดินเข้าไปบอกรักเธอแต่แค่นั่งเพื่อนยังหาว่าเธอ ควรทำอย่างไรในเมื่อใจมีแต่ชัก พูดไม่รอไม่สิทธิ์ไม่ครับ แค่อยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับแค่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ตาเขาเรียงตรงที่ใส่เอ็นไอดอลลงไปเธอสวยสะดุดในปัตตภี เกิดมาไม่เคยเจอใครที่ไหนโดนใจอย่างเงี้ยเสียตายก็พร้อมจะยอมพลี เมื่อความรักที่มีมันล้นใจ ผมจับจอกคงไม่พอจะใส่ไว้คงต้องเสี่ยงถามเธอตรงๆให้รู้ปัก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 ไม่หลอกไม่สิทธิ์ไม่ครับแต่อยากจะนับเธอเป็นแฟน ก็ไม่รวยไม่สิทธิ์ไม่ครับอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ เธอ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  เธอเป็นเหมือนดาวที่ก็ดาวดาวตัวกับดาวไกล แต่ดวงใจ รับรองให้ความรับประกันห้าดาวจริงๆจริงๆจริงๆจริงจริงจริง อันโกยอันโกยเด็กบ้านบ้านมีสิทธิ์ไหมครับ อยากจะนับเธอเป็นแฟน โอ้ไม่รู้มีสิทธิ์ไหมครับอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ อยากรู้ไม่หลอกมีสิทธิ์ไหมครับ แค่อยากจะนับเธอเป็นแฟน ก็ไม่รู้มีสิทธิ์ไหมครับอยากขอทองห่วงแขนในสถานะแฟนของเธอ ไม่หลอกมีสิทธิ์ไหมครับ แค่อยา จะตั้งเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยไม่สินนะครับอยากจะขอห่วงแขนในสถานะแฟนของเธอ ให้ฉันได้เป็นแฟนกับเธอ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆหน่อยค่ะ นะคะ วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไหนนะ
อยากเห็นโฉมหน้าไหม
เซอร์ไพรส์มาก
อยากเห็นไหมคะ
คนนี้ใคร
อยากเป็นหน่วยกู้โลกของเราไหม
มนุษย์อะไรนะเรียกว่ามนุษย์อะไรนะคะ
Power Ranger ครับ
อ๋อ Power Ranger อยากรู้ไหมว่าคนนี้เป็นใคร
Power Ranger
เปิดนิดนึงเปิดนิดนึง แง้ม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 
ว้าว
นี่เป็นใครคะนี่เป็นใครคะ
นะคะ ใครเป็นใคร ใครเป็นใครอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน หน่วยกู้โลกของเราอย่าเพิ่งไปไหน อย่าขอเสียงปรบมือให้พี่ด้วยลูกโอ้สุดยอดเลยนะคะเอาคนต่อไป
เสียงปรบมือหน่อยอันนี้อายเหรอคะอันนี้อายไม่ต้องอายลูกมา
สีแดงสีแดงสีแดง
รับรางวัลรับรางวัล
มาล่ะให้ความสุขของน้องๆนะคะ พี่คนนี้คือใครอันนั้น ปรบมือ นะคะเก่งมากเลยมอบความสุขให้กับเราในวันนี้สีเขียว
สีเขียวสีเขียวคือใคร
ปรบมือ นะคะ โอเค
มีตัวไหนยังไม่ได้เฉลยคะ
สีฟ้า สีฟ้าเป็นใครเอ่ยเดาได้ไหมเนี่ยใครเดาได้โอ้โหเสียงปรบมือนะคะสีเหลือง
ฟ้าสีน้ำเงิน ครบหรือยังลูกสีเหลืองละคะ
สีเหลืองนะ
สีเหลืองโลกคือใคร
คุณคือใครว้าวนะคะ
อันนี้คุณครูของเรานะคะขอเสียงปรบมือให้กับเซเลอร์มูนของเราหน่อยค่ะ
และคุณครูของเรา ทีมงานนะคะค่ะลำดับต่อไป
เข้าแถวเลยค่ะเดี๋ยวเราจะให้รับรางวัลนะคะ
เดี๋ยวรับรางวัลนะลูก ขอบคุณมากที่มอบความสุขให้กับเราวันนี้นะคะ
งานนี้ขอเรียนเชิญ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณ